ซินาบุงยังคงปะทุพ่นกลุ่มควันและเถ้าถ่านออกจากปากปล่องอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงครับ ภูเขาไฟซินาบุงบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียยังคงพ่นกลุ่มควันและเถ้าถ่านออกจากปากปล่องอย่างต่อเนื่องหลังเริ่มปะทุขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเป็นการปะทุที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามในรอบสามเดือนส่งผลให้ชาวบ้านหลายร้อยคนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงในรัศมีสามกิโลเมตรรอบภูเขาไฟเข้าไปอยู่ในที่หลบภัยสี่แห่งที่ทางการจัดตั้งขึ้น ล่าสุดเถ้าถ่านจากการปะทุของภูเขาไฟสร้างความเสียหายให้กับพืชผลการเกษตรของเกษตรกรในหลายหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ภูเขาไฟซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกพริกไทยมันฝรั่งมะเขือเทศและส้ม ทางการท้องถิ่นเฝ้าจับดูการปะทุของภูเขาไฟซินาบุงอย่างใกล้ชิดขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านภูเขาไฟเตือนว่าภูเขาไฟซินาบุงอาจเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นได้ทุกเมื่อครับ